เอาซะบ่สอง
เดิมพันยังก่อน
เราบ่กล้าเล่นดอกเก่งเราอ่อนๆ
โอ้ยลืมเลยเนาะ เอาดวลกันรวด สาเบิ้งมา เป็นยานแพ้ตัวอย่างเดียวเนี่ย ยิ่งถึงยิ่งใช่ไหมเย้สอง อะไรอะไรก่อน
มันคำว่านี้เขาอัดมันคำว่านี้
อะไร
เขาสลัด
เขากันไล่กินตัวเนาะมันเข้าไปหันไหม
เขาสลัดก็มัน
นั่นดิเก่งเด้อสิมีบ่
มันท่านปล่อยมืออยู่ดิ
โอ้ยเบิ่งเนี่ยหันเหลี่ยมหัน
เอา
เนี่ยเนี่ยมันท่านปล่อยเอามันท่านปล่อยมือ
มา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 
ขึ้นตัวดัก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 
เอาเอา
ขึ้นตัวดักอย่าหาว่าบ่ปล่อยมือน่ะอือ
มันก็ไม่ได้กัน
อืม
เข้าไปนี่แล้วสิไปไส
จักแล้ว
ก็เดินก่อนเราบ่ปล่อยมือเด้อ
อืม
ไปทางนี้
เขากินเนาะ เขากิน
เขากินเขา
แล้วแต่เจ้า
เขาเขานี่เขากินอีก
เขากินอีก
เราไปได้เขาฮอตสิบ่วะ
เจ้าไปหลงหมากคนที่หลัง
อืม
ไปเขาฮอต
กินเลย
ไปเฮา
เขากินนี่เรากูบัดนี้
เขากินสองนี่เพิ่นเขากินสองนี่อาจารย์
ใส่สองใส่
บ่ บอกอาจารย์อ้วมไหม
ไปหนีก่อน
เขากินนั่นล่ะ
เดี๋ยวแต่เขา
กิน
เอาลืมเบิ่งหามเอ้ย
<laughs> ยังว่าเขากินเนาะ หงายคือในวันนี้น่ะอาจารย์เออ
ไม่ยังกว่าเกี่ยว
เดินเดินเด้อ
อ๋อเอา
เยี่ยมจังหักเดินได้ตัวเดียวเนี่ย
นี่มันเขากินสามเลย
เข้ามาเข้ามา เข้ามาทางพี่เออ เอา ปล่อยสองเลยอาจารย์ปล่อยสองเลยเขาตานี่ละ แม่ กิน ทิ้งไม่ได้แล้วนะ กินโอ้ แม่นแล้วชักหมากเนาะ
ชักว่าว บ่ได้สอนเด้
เออ เห็นปาก เห็นปากเจ้า
เฮ็ดกันแล้วแต่ลาวเลย
เห็นปากเห็น
เยียงมาเร็วแท้
นั่น
เห็นปากเลยหน้าตาเลยเจ้า
อืม สองนั่นนั่นเข้าไปเพียงมุมอ่ะ
เออ
แม่นแล้วเข้าไปเฮ็ดนี่เฮ็ดได้ล่อๆถอยๆเดี๋ยวนี้
บ่มีเด้อบ่บ่ทันไปมือบ่มีอยู่เด้อให้โอกาสแล้ว
บ่มีดอก เฮ็ดพอแต่ไอ้แหน่อย่าเข้ามานี่นะ
นิ่งสองนิ่งสองจัน
ถ้วยมันขาไผ่เดี๋ยวนี้
เออท่าไผ่
โย่ ว่ามันมีตัวอย่างสิ
อือว่ามันสิเก่งต่อหามือ
เขากินฟรีตัวนะเฮา
อืม
สลับดอกสลับดอก สลับดอกอาจารย์
ซับแล้วบัดนี้
นี่ มาให้เราสับบ่มามาขึ้นมาขึ้นมาดังพี่แม็กย้ายเพิ่นขังสองตัวขึ้นมาตัวหนึงอือ
ยังมันบ่ได้ขังมันดอก
ไล่กินแล้วแหล้ว
นั่นเป็นของฮอตตัวนั้นหินหิน
อืม เออ
เข้าไปนี่แล้วสิไปไสวะไปก่อน
เอาไปของฮอตนั่น
ไปเฮาเข้าฮอดพุ่นไปเฮา เขาฮอตเขา
อย่าจับกินเด้อ โอ้คือบ่เดินตัวอื่นหนีจากมุมนี่แม่
มันสิเฮ็ดหยังวะ
นั่นล่ะมันมี เดินมาเนี่ยมันสิเปิดปากทางกันเด้อเออ
ปล่อยสองได้บ่วะปล่อยสองอยู่บ่วะตรงนี้เขากินเนาะเขาสิไปใส่เขาลองเบิ่ง ไปที่ละ
แย่บาทเนี่ย
ไปเฮา
ไปใส่
สิไปใส่
ว้า
เอา
ขึ้นมาขึ้นมา
เราสิไปใส่
เอาฮอตอีกก่อน
ไปใส่
นัว
เอามาตัวนี้กิน
งูเดินอย่างนี้กันไม่หนีได้ว่ากันน่ะ
ขี้โกงแล้วมันอยู่หันแหละ
ยังแย่อยู่
มันสิมีหยัง แต่
เอาก็เปลี่ยนหมากไหมกัน อ๋อคนมาถึงทางนี้เนาะเนี่ย ไม่มีปัญหา
เขาสิเข้าฮอตแล้ว
ไม่แล้วไม่แล้ว
เดี๋ยวมากักไว้
เม็ดละกักโหลดกินได้ส่ำนั้น
กักบ่
กักไปเนาะ
กักมันเขากิน
กักไว้
เอาไว้ละ
เออหันละ
นั่น
ย่างหนีหมากเนี่ยเขากินรถ ย่างหนีเออให้เขากินรถ
คนเขาฮอตเด้จัน
ต่อทิมหมากสูงไปนี่อายรถ เออให้เรากิน ไปที่ละต่อทิมนั่นย่านตายอ่ะ
ไปกันเลยเอาต่อถิ่มที่แล้ว
นั่น
ต่อทำไม
มันคือบ่ได้อะเมื่อกี้
เอาแต่สิบอกเอาแต่สิบอก
เอามันคือบ่ได้อะ
มันก็บ่เสือมึงเอง
โอ้
กินข้อมึงนี่
เอาไงเขากินก็บ่ให้กิน
ไปเฮา
ไปบีบบังคับเขาฮอต
นี่
กินเอากินก้อนฮอตล่ะเขาฮอต
เอ้าเอ้ยยังวะ
ใส่เลยนะ
ยังวะ
ซื้อเบื่อเนี่ยเนาะ
โอ้
ซื้อเบื่อเนี่ยอาจารย์
ยังวะ
อ้าว
ไล่กินก่อน
เออ
ไล่กินเลยนั่น
เนี่ย
ไล่ทั้งพุ่นแหม
ไปทางนี้ละเอ้า
เออไล่หั่นละ
มันซื้อเบื่อกันเหรอ กินแล้ว
กินอยู่แล้วห้อง ไปเขาฮอตน้ำอืม
เอาดีวะ เนี่ย
อย่าไปสนใจ เขาฮอตมากินฟรีตัวหนึ่งกินฟรี
พี่
เหี้ยว่าเลย
ไล่กินดิ
โง่กำไรเป็นของมัน
ไล่กินรถนะ
เอา
คืออะไรกินวะ
โอ้ยมึงได้กินอยู่แล้วแหละตัวหนึ่งน่ะ ไล่กิน โอ้ถึงสองเลยมึง
อ้าวเขาได้แล้ว
อย่าเฮ็ดเขาว่า
เอาเรื่องมึงเอาแม่
กูกินตับมันตบหนีเด้มันตายางเด้
เอาที่ล่ะ
แม่นบ่วะ
ไม่กล้านี่หว่าไม่กล้านี่หว่า
เอาปุ๊บพวกนี้
ไม่กล้าไม่กล้าเล่นว่าไม่กล้าเนี่ย
โอ้ยสิย่านมึงติ
เอา
เอา
บอกว่าไม่กล้าวะ
มึงกล้าได้กูยางเลย เสียดูจุดเสียเจ้าของมึงเอา
เอาเจ้าของนี่แหละ
อืม
อืม กิน อ่า
ยิงเลยสอง
เขายิงสองเลยเขาเนาะ มาเลย
แต่ยิงทางพี่ตัว
โอ้ ย
เอ้ยเนาะเออ
ยิงเนี่ย
เอาสองโอ้มึงคือบอกเนี่ยเปียง
มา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 ใจเย็นๆ
กิน
อุดอูกันไปหันละ
เดี๋ยวลงมาลงมาแล้วนั่นละมากักไว้ก่อน
อุดอูกันไปหันละ
เอามากักไว้
อุดอูกันไปหันละ
มาตามด่ากันมาบัดนี้
อืม เอา
สละบ่
หมดตาอย่าง
มึงก็ไม่มีตัวอย่าง
เอาดิยิงแล้วยิงสองแล้ว
ไม่มีตัวอย่างเหมือนกันเหรอวะ มึงจะอย่างไหนวะ
สละตัวหนึ่งตัวจากเขาฮอต
โอ้ไปนี้ก็ได้ได้เหรอ
ใส่
นี่ดิ
เออ
เยือนได้ได้
เขาเขาเอ้ยก็บอกเขากินสองมันนี่เนาะ
ใส่
นั่นละ
บ่ได้
เออ
เออมันเต็มที่มันก็สละ
กูบ่เชื่อคน
เออไม่เชื่อเนี่ย
เออ
อ๋อ
ไม่เชื่อครับ
นั่น
เอาถึงสอง
สมน้ำหนา ตายอีกบาทนี่เปิดหามเปิดเปิดออก
เออเปิดกินละเอาเนี่ย เปิดกิน กิน โง่ โง่โง่เขาตาใด
ฮอตเลย
เอาละสี่หนึ่งบุตร
เขากิน
อุดไว้เนี่ย
กินข้อมึง
โอ้กินจังไหนโอ้แพ้เหรอ
กูบ่เสียคนเนาะ
โอ้ว่าเป็นเรื่องสั่น อีกตาเอาให้โอกาสเด้อ
อืมให้แก้
ไปแก้ แก้ได้คือเอามึงเนี่ย
ปานนั้นแล้วให้แก้
ยิงสอง ไม่กล้านี่หว่า
ปานนั้นแล้วให้เป็นอาจารย์
อืม พอไปปีนนี่ไป
ได้ยินได้ยินได้คำตัวนะ
ไปนี่ด้วยเอา
เป็นไงบ้าง
หนี
นี่งวนซุ้งงวนซุ้นแหละมึงเป็นไงบ้างนั้นกูบอกบ่เชื่อ อะไรนี่
หนี
นี่นี่มานี่มานี่ไอ้ที่บอกนี่มานี่
เออเอา
เขากินรถ
เออ
เฮียสองวะ
บ่ได้ได้ กินขึ้นได้ หนีก่อนหนีก่อนหนีหมากนั่นก่อน
<laughs> คิดดีๆ
เฮ้ยมานี้
เขาก็กินตัวเนาะ
มือวิ่งหักขากู กินเลยไม่สน
ไม่สน
เขาก็ขาเราตัว
คาไป <laughs> คาไปนั่น
อืม
เอาไปปล่อยไปมือปล่อยปล่อย
กินน้ำ
ปล่อย
กินน้ำกิน
เอากิน
กินน้ำกิน
กินแม่ม
มาลงมาเบอร์ยาออกมากนะมากดากนะมาก่อนนะ
เฮ้ยบ่ออกมันมันจับกินพี่
นั่นนี่บ่บาทสองแล้ว
เอา อุด นี่ดิ <laughs> จะไปไหนรอด
มึงอะสิไปสิเด้
เอา นี่เลย
คือมึงอีก
<laughs> เอา ยังไงหมอ <laughs> ดีแล้วมากินสองเลยดีอยู่ดิ มึงแฮปปี้อยู่ดิ
โอ้ยเอาให้ชนะเด้อตาหนึ่ง
โอ้ยไอ้กูชนะเลยแกไว้บานนี่